โอ้ห้อยมาเลย จังหวะนี้บิ๊กกระดึงบิ๊กกระดึงดึงลงมาดึงดึงว่าไง เฮ้ยสี่หนึ่งเจ็ดสองเก้าครับอย่าเลยนะอย่าเลยอย่าเลยโอเคมาเร็วดึงดึงมาเอาหลักลมอีกโอ้โหยังไง ห้าห้าเก้าห้าเจ็ดวีดบูมวีดบูมยังไงวีดบูม โอ้โหวิ่งดึงวิ่งดึงวิ่งดึงกดเท่าไหร่ สามสี่ห้าจุดสองเจ็ดครับนะฮะหน้าตาคนขับก็ขับเป็นอย่างเงี้ยฮะแล้วกันหน้าตาคนบอกทางฮะดูฮะ อย่าแซวผมหน้าม้าหนูฮะ อย่าโดนนะโอ้โหแหมเปิดมาเด้งดึงดึงออกมากดเวลา ห้าสองสอง ศูนย์สามครับมาถึงก็เข้าบล็อกแล้วเราเห็นตรงนี้แหละฮะเอาวิ่งวิ่งวิ่งกระดึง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 วิ่งมาดึงดึงหยุดเท่าไหร่ อีเป็นอันดับสองอยู่ตรงนี้ครับขึ้นไหมขึ้นไหมดูไปไงใช้ล้อนี่ไปไงใช้กระทะวิ่งครับโอ้โหกดเวลาปรบมือนี่ครับปรบมือ สี่สี่แปดหกสองปรบมือครับปรบมือโอ้โห สมรรถนะของ TOYOTA HILUX REVO เป็นยังไงฮะ วิ่งสาม สามล้อฮะยางสามเส้นนะ ใช้กระทะวิ่งครับโอ้โหคุณพระคุณเจ้ามาหยุดเวลาโดยเจ้าดึงฮะบิ๊กกะดึงดึงกะดึงโชว์ครั้งสุดท้ายดึงออกมาแล้วดึงวิ่ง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 เวลา เฮ้ย สี่หนึ่งเก้าแปดสี่ครับสี่หนึ่งเก้าแปดสี่อันดับหนึ่งครับ โอ้โหทำได้ฮะสี่หนึ่งเก้าครับผู้ชมครับ